สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะกลับมาในโหมดของพูดศึก ONE Championship อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สี่ถึงห้า episode เพราะว่าเป็นช่วงที่ศึก ONE Championship หยุดแข่งไปนะครับในตอนช่วงสงกรานต์ แล้วก็ ONE ใหญ่ก็ยังไม่มีนะครับก็เลยเอาเวลาในส่วนนั้นเนี่ย balance สลับพูดไปเรื่องเขมรหลายคลิปเลยนะหลังจากที่ไม่ได้พูดมานานนะครับก็ปล่อยของแบบชุดใหญ่ไปเรียบร้อยพร้อมกับน้ำเสียงแบบจริงใจแบบหล่อๆเลย เอาละวันใหญ่ ONE Fight Night ที่จะถึงนี่นะครับประจำเดือนพฤษภาคมวันเสาร์ที่ห้าที่สนามมวยเวทีลุมพินีเริ่มแปดโมงเช้า เป็นศึก ONE ใหญ่ ONE Fight Night ที่แบบว่าเป็นการจัดแบบจำนวนมินิมอลนะครับมีทั้งหมดแค่แปดคู่ ซึ่งปกติจะสิบ สิบเอ็ด สิบสองคู่ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอพูดเฉพาะคู่สำคัญสำคัญแล้วก็คู่คนไทยเท่านั้น มวยไทยฟลายเวทจอร์แดนเอสตูปินันหนึ่งในแฝดมหากาฬจากโคลัมเบีย จอร์แดนไฟแรกเปิดตัวชนะแฮกน้อยไปแล้วนะครับไฟสองหนนี้จะเจอกับอาลีซาโดเอฟ มวยจากรัสเซียนะครับซึ่งไฟล่าสุดที่เราจำมันได้ติดตาก็คือแพ้น็อกแบล็กแพนเทอร์แบบโดนน็อกด้วยท่าเตะสูงแบบสวยงามของแบล็กแพนเทอร์เข้าไป ไฟนี้ถ้าเกิดตามผลงานนะครับจอร์แดนหนึ่งในฝาแฝดไอริสไอเลืองจากโคลัมเบียเนี่ยน่าจะเก็บเลเวลค่าประสบการณ์แบบเกม อาร์ พี จี ไปได้จากไฟนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจอร์แดนพลาดหลับขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าสไตล์เปิดหน้าโฉงฉางนี่แหละ มวยไทยฟลายเวทชอนจันวิเรียกทุย มึงยังไม่จบอีกเหรอแอดมินชอนคลิมาโคจากอเมริกาเจอกับอาคีฟกุลูซาดาชอนผลงานที่เราคุ้นตาเนี่ยก็คือ ONE ใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบแปดที่อเมริกานะครับก็แลกกันนับสุดท้ายก็โดนโยฮันเอสตูปินันน็อกไปในยกที่สองไฟที่แล้วชอนชกศึก ONE Fight ในครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับเอาชนะคะแนนดีเอโกปาเอสไฟนี้เจอกับไอ้หนูสิบเก้าขวบอาคีฟกุลูซาดาเด็กนรกเด็กปั้นของชิงกิสอาราซอฟที่ขึ้น ONE ใหญ่มานะครับแล้วก็ฝากฝังไว้กับเมดี้ซาตูนะครับก็สามไฟเอาชนะรวดไต่เต้ามา ONE ใหญ่อย่างรวดเร็วแล้วแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับผลงานเตะตาดีมากจนได้รับสัญญาขึ้น ONE ใหญ่ก็คือหมุนตัวศอกกลับน็อกพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าไปในยกที่สอง ถ้าตามฟอร์มเนี่ยอาคีฟน่าจะดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าชิงกิสอาราซอฟยังอยู่ที่ไทยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบินมาหรือเปล่าในช่วงวันชกก็อาจจะตามมาประคบประงมถึงขอบเวทีก็เป็นไปได้นะในวันนั้น มวยไทยแบนตัมเวทเสมาเพชรแฟร์เทคเจอกับอับดัลลาดายาคีเอฟจากรัสเซีย เสมาเพชรช่วงขาลงแบบฟอร์มที่ต้องเรียกหาความมั่นใจด่วนมากนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็มีไฟอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน ไฟล่าสุดเสมาเพชรมีโอกาสได้แก้มือเจอกับฟิลิเป้โลโบก็กลายเป็นว่าโดนย้ำแค้นโดนไล่ขย่ำเข้าไปนะครับโดนต่อยนับไปหลายครั้งจนแพ้ที่ เค โอ ไปในยกที่สาม ไฟนี้จะเจอกับมวยโหดสัตว์รัสเซียนะครับที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องน็อกนักมวยไทยของเราใน ONE ลุมพินีนักมวยไทยใน ONE ลุมพินีก็โดนรัสเซียน็อกไปหลายคนเลยนะครับรัสเซียที่เสมาเพชรจะเจอก็คืออับดัลลาจากทีมเมดิซาตูนะครับต่างชาติยี่ห้อเมดิซาตูมาเนี่ยก็อันตรายทุกคนเห็นแล้วเสียวแทนเสมาเพชรอีกแล้วนะครับไฟนี้เสียวแทนจริงๆเลย ไฟต์ล่าสุดอัดดาลาเนี่ยน็อกอาเลซิโอมาลาเทสตาใน ONE ลุมพินี เก้าสิบหก นะครับทำให้ชนะใจบอสชาตรีจนเขากระชากสัญญา ONE ใหญ่มาได้ในที่สุด โดยก่อนหน้านั้นก็น็อกทั้ง สิบหมื่นโค้ดนายมาน็อกองบากมาชนะคะแนนอวตาร พี เค มา มีมาสะดุดแพ้คะแนนยอด ไอ คิว พี เค ไปเนี่ยแหละฮะ เสมาเพชรช่วงฟอร์ม drop ๆเนี่ยมาเจอดาวรุ่งขาขึ้นนะครับแถมเป็นมวยรัสเซียด้วยก็ต้องเอาใจช่วยเสมาเพชรเป็นอย่างหนักเลยนะ ก็เบื้องต้นก็ขอให้ยืนครบสามยกให้ได้ก่อนนะครับอย่าไปโดนน็อกเพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่กำลังใจจะหายไปเกือบหมดอะ คู่เอกมวยไทยฟลายเวทก้องธรณีสอสมหมายเจอกับน้องโอฮาม่ามวยไทย เป็นการ rematch เจอกันภาคที่สองหลังจากที่เพิ่งเจอกันมาไม่นานเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าคาใจเสียงแตกนะครับแฟนมวย น้องโอเองเนี่ยก็คงตังหงิดตังหงิดบ้างแล้วว่าแหมเขาก็แบบน่าจะชนะเหมือนกันพอได้รับโอกาส rematch คราวนี้นะครับก็ต้องเอาให้เด็ดขาดกันไปเลย ถ้าใครจะชนะใครจะนับจะน็อกก็เอาให้จะแจ้งไปเลยนะครับโดยไฟท์ที่แล้วเนี่ยเป็นการประเดิมรุ่นฟลายเวทของน้องโอหลังจากที่ลดรุ่นลงมาจากรุ่นแบนตัมเวทก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับไฟท์ที่สองนี้ก็จะได้กุมบังเหียน control ร่างกายตัวเองได้ดีขึ้น ไฟท์นี้สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือก้องธรณีเนี่ยเดินตบเท้าเข้าบ้านอะคาเดมี่แฟนตาเซียเข้าเก็บตัวค่ายพีเคแสนชัยของเสี่ยแขก ซึ่งเสี่ยแขกก็ชอบอกชอบใจในตัวก้องธรณีนะครับข่าวที่ออกมานี่ happy ทั้งสองฝ่าย แล้วที่ พี เค เนี่ย ตัวจี๊ดตัวกลั่นตัวตึงตัวท็อปเบอร์ตองมวยดีมีระดับ พี เค สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านมีมวยดีมากมายให้ลงนวมอ่ะ เป็นคู่ซ้อมที่ดีมากๆเพียบไปหมดอ่ะดังนั้นเชื่อได้เลยนะครับว่าในเมื่อลงทุนปรับเปลี่ยนการฝึกซ้อมแบบตบเท้าเข้าบ้านอะคาเดมี่ในครั้งนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั่วคราวหรือว่าเหมาค้างคืนต่อก็ตามเนี่ยแฟนมวยก็คงคาดหวังในตัวก้องธรณีในฟอร์มใหม่แน่นอนนะครับว่าต้อง all new ออกมาต้องมีความดุดันมีอาวุธรุนแรงให้แฟนมวยได้เห็นส่วนจะชนะหรือแพ้นะครับก็ต้องถามฟอร์มน้องโอบนเวที เพราะว่าน้องโอก็คงจะไม่ยอมเช่นกันถ้าชนะก้องธรณีได้เนี่ยน้องโอก็จะได้ ranking รองอันดับสามมาครอบครองตามมาตรฐานการจัดอันดับ ranking ของศึก ONE ในแบบครั้งที่ผ่านๆมา แล้วก็คู่นี้นะครับต่อให้ใครชนะหรือแพ้ก็ตามเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหลักฝั่งไทยนะครับที่จะต้องตั้งป้อมรองรับมือการโจมตีของต่างชาตินะครับต้องปักหลักรักษา ranking เอาไว้ให้ดีนะครับต้องเตรียมรับมือตัวใหม่ๆที่จะขึ้นมาใน ONE ใหญ่ เช่นฝาแฝดอาชาพยองอย่างโยฮันกับจอร์แดนเอสตูปินันหรืออาคีฟกุลูซาดารวมถึงศึกสายเลือดกับเจ้าเสือใหญ่มองกรุงเทพธนบุรีอย่างเนี้ยโอ้โห ส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับในอันดับ ranking เนี่ยพอมองเงยหน้าขึ้นไปก็มีแต่ซุปเปอร์เล็กกับรถถังแล้วล่ะ ก็ปล่อยให้เขาสองคนชิงแชมป์ที่ว่างกันเร็วๆนะครับตามที่บอสชาตรี spoil เอาไว้นะครับว่าจะจัดแน่ๆ ก็จะทำให้รองอันดับต่างๆเนี่ยได้จ่อคิวได้ชิงแชมป์ต่อไป ส่วนคู่อื่นๆนะครับป้องกันแชมป์ในรายการนี้นะครับกลับกลายเป็นว่าคู่ป้องกันแชมป์ถูกโยกกลายมาเป็นคู่รอง เพราะว่าถ้าเกิดจับเป็นคู่เอกแล้วก็เดี๋ยวจบคู่รองระหว่างคู่ก้องธรณีกับน้องโอ๋เสร็จเนี่ยคนดูอาจจะทยอยออกสนามไปหมดซะก่อนน่ะคู่รองในรายการก็คือการป้องกันแชมป์ Submission Grappling รุ่นเวลเตอร์เวทนะครับระหว่างไทลูโทโร่เจอกับคู่ชิงแดนเต้ลีออนนะฮะไทลูโทโร่เนี่ยเจ็ดไฟต์แบบ Submission Grappling เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับโดยทางฝาแฝดก็คือเคสลูโทโร่เนี่ยหันไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้วแหละก็คือลงแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆอยู่ ก็ไม่รู้ว่าไทลูโทโร่เนี่ย สนใจจะลงแข่งแบบ เอ็ม เอ็ม เอ บ้างไหมในอนาคต เอาล่ะก็อย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ห้านี้นะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีเริ่มคู่แรกแปดโมงเช้าศึกวันใหญ่ ONE Fight Night แบบมินิมอลแปดคู่เท่านั้น ก็อาจจะจบไวแบบรักษาสุขภาพแฟนมวยชาวไทยนะครับมวยจบไวเนี่ยก็จะทันได้กินข้าวเที่ยงตามเวลาไม่ต้องเสี่ยงโรคกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนกัน สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ